ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะมื้อนี้นะคะมื้อนี้จะว่าสิมาบ้านแก้งเด้อค่ะ พี่น้องจะมาถาม อันพ่อนุ่มแม่แดงเด้อค่ะ เด้อว่าเพิ่นเป็นเลขฝันเนาะ ของพ่อนุ่มนะคะ แล้วแม่แดงด้วยนะคะ เพราะว่า เพิ่นมีอันเลขพระอาจารย์นำเด้อค่ะที่เพิ่นให้มานะคะ เพิ่นเคยถือมาแล้วนะคะ หลายงวดละเจ๊ว่าบ่ได้มาตามเพิ่นจะงวดดอก อันนี้เจ๊ว่ามีเวลาเจ๊ว่าก็จะมากับเจ๊ตังเด้อค่ะ ท่านผู้ชมคะบอกไว้สุก่อนนะคะเวลามีเวลาก็ได้มาน้ำเขาเด้อค่ะ พี่น้อง <laughs> เวลาไม่มีเวลาก็บ่ได้มานะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะได้เฮากะ ไปฟังพ่อนุ่มแม่แดงเพิ่นเว้าเด้อค่ะ พี่น้องว่าเพิ่นได้ตัวใดนะคะ ว่าเพิ่นสิได้ตัวใดนะคะ ส่วนพ่อนุ่มเพิ่นก็เป็น คนฝันเนาะค่ะน้องเพิ่นก็เคยถึกมาแล้วนะคะ เพิ่นเว้า แล้วก็เพิ่นก็มีเลขพระอาจารย์นำนะคะ ที่ให้เพิ่นมาก็คือมื้อนี้เป็นมื้อที่เฮงนะคะท่านผู้ชมคะเป็นวันที่ 16 นะคะ 16 พฤษภานะคะ 2564 เนาะมื้อนี้ก็ เป็นวันละค่ะ เป็นวันเฮงแล้วค่ะ เดี๋ยวจะได้ก็จะได้เฮกันนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปติดตามชมนะคะพ่อนุ่มกับแม่แดงกันนะคะ ค่ะ มาเลยค่ะ ติดตามมาเลยค่ะ ฝั่งแม่แดงกับพ่อนุ่มเว้าเด้อค่ะว่าเพิ่นพ่อนุ่มนี่ฝันค่ะ แล้วก็มีเลขอาจารย์นำเด้อค่ะ พระธุดงค์นำนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณพ่อ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณตา
เพิ่นอัน
ค่ะ
มันแจ้งประเทศบุญเบิกบ้าน
โอ้ดังๆพ่อบ่ได้ยิน
อืม
ว่าจังไดก็ให้บ่ฮอด
<laughs>
หลวงตาเพิ่นไปสันจังหันในบ้าน
อ๋อ
โอ้เพิ่นไปสันจังหันที่แรกซุมหนูว่าสิมาซุมหนูไปแล้วบ่เห็นไผอยู่แหม
ครับ
บ่มีไผ
เขาเจ้า เฮ็ดบุญเบิกบ้านในบ้านมันแจ้ง
อ๋อ
โอ้
ครับ
เข้าใจแล้วพ่อก็เลยบ่เจอกันเนาะ
ครับเขาเจ้านิมนต์เราก็ไป
อ๋อ
โอ้ก็โชคดีอยู่ได้เจอพ่อแม่กับแม่แดงก็เลยว่าสิถามหั่นนะเพราะว่า
อ๋อ เออ
ครับ
เพิ่นว่าตัวเลข
ค่ะ
ที่ของหลวงตาวัด ดอนเจดีวัดป่าดอนเจดีนั่นเพิ่นให้ตัวใดเนาะเพื่อแฟนคลับสิได้
ให้คุณพ่อขยับมาห่มๆจักหน่อยนี่
แม่นอีหลี
ทำบุญนำเนาะค่ะเนาะ
คุณพ่อเพิ่นก็ตากแดดเนาะ
เออ
เพิ่นให้สองตัวครับ36
36นะครับ
ครับผม
หลวงตาเพิ่นนิมิตฝันเนาะได้ 36นะครับเนาะ
<laughs>
อ๋อ ค่ะ
เพิ่นให้สองตัว
ครับ
อันตัวเลขอันนี้เมื่อวานนี่ว่า ให้เมื่อวานนี่คือวันที่14บัดนี้คุณพ่อคุณแม่บอกว่า อันเน้นใช่ไหมเน้นวันที่16ตอนเช้า
ครับ
บัดเน้นวันที่16นี่มันเป็นตัวนี้บอกค่ะ หรือว่าจังได
ผมไม่ทันเห็นเพิ่นเลย
หรือว่าต้องให้อันเจตังนี่ไปตามเพิ่นอีก
ครับผมคิดว่าจะเป็นตัวเก่านี่ครับ
อ๋อคือซื่อๆ
ครับ
บัดนี้ต้องให้แอดมินไปตามหา
ครับ <laughs> ครับ
ถามเพิ่นอีกเทื่อนึงแม่นบ่คะ จังชัดเจนแม่นบ่
ผมว่าท่านเห็นเพิ่นอยู่
ครับ
เพิ่นว่าท่านมา
แต่ว่าเพิ่นให้มาคือ36แม่นบ่ครับ
ครับเพิ่นว่าท่านมาจากใน
เพิ่นให้
เพิ่นไปไสเด่น
บ้านครับ
ก็ยังว่าไปวัดในบ้านก็ยังว่า
เพิ่นไปในบ้าน
อ๋อ
ให้ฟังอยู่นั่นนะ
เพิ่นไป สันจังหันในบ้านครับ
เพิ่นนิมนต์ไปพูน
อ๋อคนละวัดอืมค่ะ
ครับ
อ
ว่าในบ้านเขาเจ้าเฮ็ด
ืม
บุญ
อ๋อ
เบิกบ้าน
เขาก็เลยนิมนต์
แสดงว่า
ฝากช่องบุญธรรมนำโชคนำไปเด้อครับเด้อ
เอาบอกกับลูกค่ะเดี๋ยวฝากก็ดูเอาบอก
ค่ะ
โอ้ครับ
แป๊บเดียว
เอาเว้าเว้าเว้า
หวัดดีแม่แดงเด้อค่ะหวัดดีแม่แดง
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
แม่แดงมาเว้าสู่แฟนคลับฟังแม่อยู่พี่
มาเว้าแน่ค่ะ
ใช่ก่อนครับ
โอ้ยก็เจ๋งๆ
ค่ะ
ซื้อช่องบ่ครับ
เลยตัวเนาะ15เลยได้อมื้อ16
เอาเว้า
ค่ะ
แล้ว
เว้า
อันนี้สวัสดีนะคะ
ตัวเดียวตัวเนาะ
เว้าให้
แม่แดง
บุญธรรมนำ
ฟังแหน่
นะคะ
โชคเจ๊ตัง
ค่ะ
อ่า
คนภูแนวเด้อครับเด้อ
ห่วย
ค่ะกับสิถามแม่แดงอีก
เจวา channel เจ๊ตังคนภูไทย
เพราะว่า อันเมื่อวานนี่แฟนคลับแฟนสองวานรอ
ครับ กับบุญธรรมนำโชคจะลืมบุญธรรมนำโชคเด้อครับเด้อ
เดี๋ยวเว้าเธอละคนค่ะมันสวนกันเดี๋ยวแฟนคลับสิหาย
อืม อืม
เอาเว้าคุยกันให้จบสก่อนเด้อ
ครับครับ ครับตอนนี้กำลังจะไปวัดดอนเจดีย์ครับวัดจะมาจังหันเพิ่นนะครับ
จังหันเพิ่นกับว่าอยู่
บุญธรรมนำโชคครับ บุญธรรมครับธรรม ครับ ครับ เจวา channel ครับเจ๊ตังคนภูไทยครับ
ลูกสาวบ่แม่
ค่ะลูกไผ่อยู่ขอนแก่น
อ๋อ
ตอนนี้ก็คุยกับแม่แดงอยู่นะครับ
อยู่ไผก่อนค่ะ
อยู่ไส
กับพอ
อยู่ขอนแก่นค่ะ
ครับ
บัดนี้นั่งเลยผู้อยู่กรุงเทพ
อ๋อ
ครับครับขอบคุณครับ
บัดที่นี้
อ๋อ
เพิ่นเบิ่งอยู่เนาะ
เพิ่นกำลังจะได้ล่ะค่ะเ
ครับครับ
อ๋อเพิ่นอยากเบิ่ง
โอ
พิ่นหาบ่เห็นโทรศัพท์แม่มันนอก
้บ่เป็นหยังค่ะเดี๋ยวให้ถามอันก็ได้ค่ะ
หือค่ะถามแล้วเอาให้เปิ้นให้เปิ้น
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืม
ว่า
เอา
เอา
ท่านผู้ชมโทรศัพท์ก็คุยแล้วคุณแม่ก็บอกลูกเพิ่นว่าช่องใดเนาะที่มาสัมภาษณ์เพิ่นก็อยากเห็นนะคะท่านผู้ชม
ก็บอกเลยได้อค่ะ อยากรู้จักเนาะ
อยากรู้ว่าสิมาสัมภาษณ์แล้วก็สิได้
ค่ะ
ครับ
บ่
อันที่ทายนี่ขออนุญาตทายใดแมันบ่คะ
อ๋อ ขออนุญาตสักก่อนค่ะ
ครับ
อันหลวงตาเพิ่นก็บ่ว่ามันบ่เลขนี่
บ่เป็นหยังดอก เพิ่นก็บ่ได้ว่าได้ล่ะค่ะถามแล้วเพิ่นก็
บ่ว่าครับ
บ่ได้หวง
บ่ได้ว่า
เพิ่น
มันบ่
บ่ได้ห่วง
อนุญาตอยู่เนาะครับ
ให้คนทั่วไปเลยครับครับ
โอ้
อ๋อ
ถ้าปล่อยออกมานี่ถือว่าอันแบ่งปันไปแล้วบอกบุญมาแล้วเนาะค่ะเนาะ
ครับผม ครับ
อืม
เอาท่านผู้ชมอันนี้เข้าใจตรงกันนะคะเพราะว่าเฮาไปทายใส่ก็คือจะขออนุญาตก่อนเนาะ
บ่แพงกันเพิ่นปล่อยออกมาเนาะเพิ่นเลย
ครับเพื่อผู้ใดโชคดีเนาะครับเนาะ
เพราะว่า
ครับผม
เพื่อใดมาร่วมทำบุญกับเพิ่นกับพาของหลวงตาเพิ่นเนาะครับเนาะ
ครับ
ค่ะวันนี้นะคะวันนี้ก็อยากถามเพราะว่าเมื่อวานนี้ต้องอันขอบอกก่อนนะคะว่าแฟนคลับได้นำได้ตามให้มาตามมือนี้คือโค้งสุดท้ายได้คุยกับแม่ไว้เมื่อวานนี้เนาะ วันนี้นั้น ว่าท่านได้เห็นพระอาจารย์แต่เห็นแม่ก่อน
ครับ
ว่าท่านเห็นหลวงตามันนี้แม่ย้ำตัวเลขให้แน่ยังเป็นตัวเก่าอยู่บ่ได้จากเพิ่นหรือบ่บอกว่าหมู่บ้านหรือว่าเลขมื่อนี้ได้หรือยังหนนะ
เมื่อนี้ตอนที่ว่าพระอาจารย์ เพิ่นบ่ทันได้ปล่อยหั่นนะคะพระอาจารย์ของหลวงตาเฮาสิแหม
ค่ะ
อ๋อ
ตั้งแต่เพิ่นจะมีมาอีกจังซี่แหมค่ะ
อ๋อเพิ่นต้องรอเช็คอีก
อันนี้ต้องเข้าไปเรียนกับหลวงตาอีกคือตัวนี้หลวงตาให้แน่นอนเลย
อ๋อตัวนี้เป็นของเพิ่นชัดเจนเลย
ค่ะ
ครับ
36 บ่36บัดนี้แสดงว่าแอดมินนี่ต้องไปตามอีกชุดหนึ่ง
อืม
ค่ะ
ครับจะไปหาเพิ่นนะครับ
ซึ่งเป็นตัวเลขของ
พระอาจารย์ของหลวงตาค่ะแม่นค่ะ
อาจารย์ของเพิ่น
เพราะว่า
อันนี้ถูกมาจากงวดแล้วของอันอาจารย์หลวงตาไหมคะ
ค่ะงวด18ก็ถืองวดหลังๆที่เพื่อจะ
นับงวดมาติดต่อกันจากงวดแล้วค่ะ
ค่ะกับมันก็ห่างๆสิไม่แต่ว่ามันถือไหมค่ะ
ค่ะค่ะ
3 หรือ 4นี่ก็ประมาณนี้ได้ละค่ะของพระ
อืม
3-4 งวด
อาจารย์
3-4 งวดติดต่อกันมาเนาะครับเนาะครับ
จ้ะ
ประมาณนี้
ประมาณนี้ค่ะ
นะคะ อ๋อเอาท่านผู้ชมพระสันก็สิได้ไปติดตามอยู่วัดอีกเทื่อหนึ่งพระสันก็สิไปหาเพิ่น
งวดมันออก56เพิ่นให้95 95 96ครับ
ครับ
อีหยังก็พอ
มันออก 56
อีหยังก็พอ
งวดที่มันออก56ไหมครับ
ค่ะเพิ่นให้ตัวใดคะ
เพิ่นให้เก้า
95 96
เก้าห้าเก้าหกก็คือครับครับ
มันออก 56
อ๋อถือว่าเขาอยู่
มันก็เก้า ครับถือว่า
ครับ
เขา
เข่าครับเลขห้ากับเลขหกกับเลขเก้าเนาะตัวใด
ถือว่าเขา ครับผม
ค่ะตัวเดียวกัน
ครับมันตัวเดียวกันก็สลับ
เก้ากับหก
ค่ะ
กันไปเนาะครับเนาะ
ครับ ทาง18มันตรงครับ แต่มัน
ครับ
ค่ะ
ออกล่าง
ครับ
<laughs> ก็บ่เป็นหยังคนทำเขาเจ้าก็ต้องบนกับล่าง
ก็ ว่าเป็นหยังถือว่าให้ตรงที่สุดอะครับ
ครับผม
แน่นอนเนาะค่ะเนาะ
ครับ
อันบัดนี้นั้นคุณพ่อ หยังกันหนูลืมแล้ว
พนมค่ะ
พ่อหนุ่ม
พ่อหนุ่มขออนุญาตสรุปตัวเลขจักหน่อย
อืม
ของหลวงตานี่เพิ่น36แม่นบ่
ครับผม
บัดนี้ของอั
ปูไล่เนี่ยก็หลวงปู่ไล่ที่เพิ่น
น ของอาจารย์ไล่นะพระอาจารย์
อาจารย์ไล่
พระอาจารย์ลาย
257
257
ครับผม
257
ของพระอาจารย์เพิ่น257ที่เพิ่นมาอันธุดงค์พักอยู่หันนะคะเนาะ
คุณพ่อฝัน
ของผมนี่
ของพ่อ
ของพ่อฝันเอง
936
936โอ
936 โอ
้ยคือกันกับ้
936
ตรงกับอาจารย์
คุณตาหยุดเลย 936
อาจารย์ยุทธเนาะบัดนี้อ๋อ
ของพระอาจารย์ก็ตรงอยู่ได้36
ค่ะ
อืม
มันมาตรงกันครับ มันมาตรงกัน
ค่ะ
ครับครับครับ
อืม
ฝันว่าจังไดก็เว้าไม่ก็ดูขออนุญาตถามไม่ก็ดู
เราความฝัน
ฝันว่า
ย้ำนิดนึง
คนเว้าครับ
ฮะ
ผู้ชายเว้า
ผู้ชายเว้าให้ฟัง
ครับ ได้ยินเสียงอยู่
โอ้
แต่
ในฝัน
อ๋อ
ว่าบ่เห็นหน้า
ที่ตัวคุณแย่ล่ะถอนไปดู
แต่เป็นผู้ชายครับ
ครับ
จนเด็ด
ผู้ชายเป็นคนเว้า
ครับหูจักเพิ่นมาผู้ชายน่ะ
บ่ฮู้จักเด้ครับ
บ่หูจักเลยอ๋อแต่เพิ่นมาบอกตัวเลขเลยบ่ครับ
อ๋อ
ไอ้เที่ยวมันออก967นั่นผู้หญิงเว้าครับ
ครับ
ค่ะค่ะ
อันนี้พูด
ได้ยินเว้าลักษณะนี้ละ
ครับ
ค่ะ
บัดนี้ผู้ชาย
ผู้ชายครับ
อ๋อ
อ๋ออาจจะเป็นปูเป็นหยังสิเนาะ
ค่ะ
อ๋อ
ให้พ่อฟันตรงตัวที่ตัวเองมากกันไหมคะ
อืม
มักตัวผมฝันครับ
มักตัวฝัน
396นี่บ่
936
936
936
ครับ
บอกผิดค่ะท่านผู้ชม
เออ
กระตรงกับก็เลขปูเลยเลขปูเพิ่นก็ นิมิตฝันได้36
แมน
ผมมักตัวนี้
อืม
ครับ
สองตัวได้พ่อจับคู่สองตัวได้
3663นะครับ
ครับ
อืม
3663ค่ะท่านผู้ชม คุณพ่อเคยฝันแบบนี้แล้วก็เคยถือมาแล้วสามตัวแม่นบ่ค่ะ
ครับ
ถ้าแม่นมันเข้างวดนี้ก็จะเป็นงวดที่สองบ่พ่อ
เมื่อหลายงวดแล้วที่ครับผมวันได้
เอ้า
นี
แม่นบ่
แต่ผมไม่ได้ซื้อ
่โอ้
เจ้าคือบ่บอกแอดมินแหน
พ่อก็มีดวงคือกันเนี่ยเนาะ
หลายงวดแล้วที่
่
ครับ
ผมวันได้
โอ้เดี๋ยวผมจะไปหาเรื่อยๆอยู่ดอกกระสัน
พ่อข้าสั่นขออนุญาตมาทายได้อยู่บอกสมมติว่าพ่อมาถามความฝันอีหยังพ่อเนาะ
ครับผม
เธอพ่อฝันดีเนาะ
แบ่งปันโชคลาภเนี่ยเด้อคุณพ่อเด้อครับ
ครับผม
ค่ะ อ๋อ อ่ะข้าสั่นก็ขอบคุณคุณพ่อหลายๆนะคะเดี๋ยวอัน
เออขอบคุณหลายๆ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณพ่อที่แบ่งปันโชคลาภเนาะคุณพ่อ
ค่ะ
ครับผม
เนาะเพื่อโชคดีเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวโชคดีก็จะได้แบ่งปันคุณพ่อน้ำนะคะคุณพ่อคะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆที่ให้แบ่งปันตัวเลขขอ
ครับ
ครับครับ
อนุญาตถ่ายทำเด้อพ่อ
ครับผม
ฝากคุณพ่อเพิ่นกับฝ่าวคือกันคุณพ่อเพิ่นก็
เด้อ เอาลง
ค่ะ
มีงานอยู่ข้างหน้านะครับ
YouTube ให้แฟนคลับแฟนช่องได้เบิ่งนะคะเนาะ
พักอยู่วัดป่าดอนเจดีย์เพิ่นก็ได้ตัวเลข
ตาเพิ่นก็ให้มาแล้วเด้อค่ะสรุปตัวเลขให้แล้วค่ะเดี๋ยวเจว่าก็สิทิ้งท้ายไว้ให้เด้อค่ะค่ะ
2
เป็นจังไดคะพี่น้อง คุณตาเพิ่นก็บอกมาแล้วเด้อค่ะ ทั้งเลขหลวงตาและก็เลขคุณตาที่เพิ่นฝันเองนะคะพี่น้อง ว่าผู้ใดชื่นชอบเลขเพิ่นอยู่บ่คะเพิ่นก็ให้มาแล้วค่ะ ก็จะลืมเด้อค่ะ ก็จะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊วาในเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะผู้ใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ เดี๋ยว ก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะ คุณตาเพิ่นบ่ห่วงนะคะ เพิ่นบอกเพิ่นแบ่งปันแล้วก็เป็นทั้ง ตัวเลขของตานุ่มเองแล้วก็ของอาจารย์นำเด้อค่ะที่เพิ่นให้มาผู้ใดชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊วาเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะ ค่ะเจ๊วาก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องเจ้วา channel นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะร่ำๆรวยๆเฮงๆเด้อค่ะ โชคดี มันหมานกันทุกคนเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ